กูรูอะคาเดมี่ตัวจริงติวสอบราชการ สวัสดีครับน้องนะครับพบพี่บัสเหมือนเดิมตบมือนะ วันนี้เนี่ยเรามีนัดกันนะครับเขาเรียกว่าพาตุยโจทย์นะครับในส่วนของข้อสอบทักษะอำนวยการ คราวนี้หลังจากที่เราเคยจบเรื่องเกี่ยวกับภารกิจมาแล้วถูกต้องไหมภารกิจภาพรวมและไม่ว่าจะเป็นภารกิจต่างๆ ประเภทต่างๆ วันนี้เนี่ยเรามีนัดกันคือเขาเรียกว่าเป็นตัวข้อสอบวิทยาทานนะในงานของฝ.1หรือเราเรียกว่างานกำลังพลเหมือนเดิมถ้าน้องบอกว่าพี่บัสถ้าเผื่อผมยังไม่ค่อยพร้อมในการตะลุยข้อสอบปกติเนี่ยเวลาถ้าเผื่อผมจะอ่านเองอ่านยังไงง่ายๆครับน้องเข้าไปที่เว็บบจสเลยอ่ะเดี๋ยวพี่บัสเปิดโชว์หน่อยปึ๊บนี่เข้าเว็บบจสเหมือนเดิมนะครับคราวนี้น้องก็ติ๊กตรงนี้เลยครับไปที่เอกสารหลักสูตรแล้วน้องก็ลงไปที่คำว่าหลักสูตรฝอตำรวจนะครับในส่วนของงานฝอ1นะมันจะอยู่ตรงนี้นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้1.2 ครับคราวนี้น้องสามารถดาวน์โหลดกันแบบเมามันได้เลยเอาให้เต็มที่แต่อย่างที่พี่บัสบอกแหละส่วนใหญ่คนดาวน์โหลดไปหรือว่าไปนั่งขีดไฮไลท์นะแบบไปนั่งอย่างเงี้ยรักษายอดกำลังพลมีอะไรบ้างขีดตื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 ดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะได้แค่ความจำแต่สุดท้ายน้องจะทำข้อสอบไม่ได้เพราะการที่จะใครคนนึงเนี่ยนะครับมาสอนเรื่องนี้ได้เนี่ยมันต้องอาศัยความเข้าใจพูดง่ายๆคือต้องอยู่หน้างานพี่บัสจะเน้นย้ำเสมอว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เรียนด้วยความจำต้องเรียนด้วยความเข้าใจดังนั้นถ้าเปิดเรายังมาเปิดเอกสารแล้วมานั่งขีดไฮไลท์ขีดไฮไลท์แสดงว่าน้องมาผิดทาง บอกไว้เลยน้องอาจจะทำได้ในข้อสอบชุดนั้นแต่เมื่อเจอข้อสอบของจริงน้องจะทำไม่ได้เด็ดขาดเพราะข้อสอบของจริงเขาไม่ได้หยิบมาทั้งประโยคแต่เขาหยิบ keyword หรือว่าหยิบประเด็นสำคัญเท่านั้นดังนั้นถ้าใครยังไม่รู้ประเด็นสำคัญน้องพลาดแน่ๆดังนั้นมาทดสอบง่ายๆครับกับตัวข้อสอบนี้20ข้อเป็นการ run ข้อสอบเก่าและข้อสอบ e-learning ด้วยเริ่มตั้งแต่ข้อที่1ครับเขาบอกว่างานกำลังพลตามโครงสร้างการจัดส่วนราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในลำดับกองบัญชาการนะครับในงานเนี้ยพูดง่ายๆงานฝ.1อ่ะงานกำลังพลเนี่ยงานฝ.1เนี่ย จะต้องจัดในระดับใดกติกาง่ายๆกติกาง่ายๆโดยปกติแล้วนะครับมันจะมีทั้งหมดอยู่ตัวแม่ทั้งหมดอยู่2ตัวตัวแม่ในที่นี้เราเรียกว่าบช.หรือกองบัญชาการกับตัวแม่อีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าบก.กองบังคับการเอาอย่างนี้ก่อนง่ายๆดูตัวแม่ ถ้าตัวแม่เป็นอะไรเวลาจัดตัวลูกของงานฝอนะของงานฝอนะครับงานฝอ1เนี่ยถ้าเป็นกองบัญชาการตัวย่อคือบอใบไม้ชอช้างคืออะไรครับน้องให้จัดเป็นกองกำกับการตัวย่อคือกอไก่กอไก่ กอไก่กอไก่แต่ถ้าเกิดเป็นระดับบก.ตัวแม่เป็นบก.ตัวลูกที่ถูกจัดขึ้นมานะครับงานฝอ1ที่จัดขึ้นมาเราจะเรียกว่าแผนกหรือเป็นงานธุรการครับ เป็นแผนกหรือเป็นงาน ดังนั้นถ้าเผื่อใครยังไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปแรกคือภารกิจภาพรวมของฝ่ายอำนวยการตรงนั้นเนี่ยเรามีการพูดแล้วเนะว่างานฝ่ายอำนวยการช่วยเหลือผู้บังคับบัญชายังไงเวลาที่เราพูดถึงตัวลูกตัวแม่น้องจะเห็นภาพมากขึ้นดังนั้นเนี่ยหากโจทย์ถามอะไรครับน้องตัวแม่คือ บช.
เวลาเราตอบตัวลูกเราต้องตอบเป็นกกในที่นี้คือกองกำกับการ กองกำกับการกำลังพลตอบข้อ2ครับนี่ แค่นี้แหละนะครับเอาแบบเทคนิคง่ายๆตรงไปตรงมาคราวนี้น้องอาจจะบอกว่าพี่บัส หนูไม่เก่งจริงๆพี่บัสอย่าว่าหนูนะ ขอเทคนิคได้ไหมเอาเทคนิคสูตรพี่บัสไปนะครับเนื่องจากว่าอันนี้เป็นสูตรแบบน่ารักน่ารักนะเวลาพี่บัสจำเนี่ยนะครับพี่บัสจะให้น้องจำแค่นี้ คือบชกับกกนะครับวิธีการท่องอย่างนี้ครับน้องบ้านช้างกุ๊กไก่นะ เดี๋ยวน้องหยุดเลยน้องสตันเลยพี่บัสอะไรไก่ๆนะเมื่อกี้บ้านช้างนี่สูตรง่ายๆบ้านช้างกุ๊กไก่ จบแล้วเวลาเราจำได้ตัวเดียวตัวที่เหลือมันจะไม่ใช่ทันทีจำแค่นี้แหละดังนั้นเจอบชตอบกุ๊กไก่ <laughs> จากหน่วยที่มีความเข้มแข็งนะ <laughs> จากหน่วยที่เขาเรียกว่ามีความขลังเนี่ยจบเลยกลายเป็นกุ๊กไก่คือกองกำกับการโอเคไหมครับข้อ1ตอบ2ต่อมาอันที่2ครับ คืองานของฝ.1งานในหน้าที่กำลังพลในข้อใดไม่จัดอยู่ในธุรการประจำ โดยปกติแล้วนะครับงานของงานฝ.1จริงๆเนี่ยสมมุติเรามองภาพนี้เนอะงานฝ.1เราจะตีแฉกออกมาเป็น2ประเด็นงานแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นงานธุรการประจำ ต่อให้เราเนี่ยยังอยู่ในหน่วยที่ตั้งต่อให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ต้องทำอะไรนู่นนี่นั่นไม่ได้มีภารกิจอะไรแทรกเข้ามา งานธุรการประจำเนี่ยยังไงก็ต้องทำนะครับโดยงานธุรการประจำที่มันจะเกิดขึ้นนะครับสูตรพี่บัตรอันนี้เป็นสูตรพี่บัตรนะเป็นสูตรที่แบบต้องลุยหน้างานเท่านั้นนะไม่ใช่มาเปิดตำราแล้วมานั่งอ่านนะสูตรเราเรียกว่า3อะ2ดอ3อะ2ดอเดี๋ยวเราว่ากันนะครับ3อะ2ดอมีอะไรบ้างนี่คือก้อนที่1คืองานธุรการประจำต่อมาก้อนที่2ครับน้องเขาเรียกว่างานตอนที่มีภารกิจเราเรียกชื่อเต็มๆก้อนนี้ว่างานกำลังพลในการปฏิบัติการดังนั้นข้อนี้เนี่ยเขาถามธุรการประจำเอาสูตรพี่บัสไปก่อน3อะ2ดออะที่1ครับน้องจำไว้ครับงานธุรการและสารบัญ นี่เห็นป่ะออกเสียงอะไง อะที่2ครับน้องงานทะเบียนพลอะที่3ครับน้องคืองานประวัติ จบไปละ3อะต่อไป2ดอหน่อยดอที่1ครับน้องต้องแบบพูดชัดๆนะบางคนนี่2ดอปุ๊บแวบเลย พี่บัตรทะลึ่งหรือเปล่านะไม่ได้ทะลึ่งนะดอที่1คืองานคดีครับดอที่2ครับน้องคือสวัสดิการ ดังนั้นเนี่ย3อะ2ดอถ้าน้องมีสูตรนี้อยู่ในใจเนี่ยมันจะตัดช้อยง่ายมากๆธุรการใช่ไหมอะเนี่ยธุระอะมีอะจบ คดีดอเด็กเจอยังเจอแล้วจบ จัดการกำลังพลอันนี้ไม่ใช่3อะไม่ใช่2ดอดังนั้นข้อที่ไม่ใช่ตอบข้อ3ครับ ต่อมางานสวัสดิการนี่ไงดิไงดอเด็กไงสวัสดิการข้อนี้เลยตอบข้อ3ครับจบง่ายๆนะครับเอาสูตรลัดไปใช้นะและเก็บคะแนนไปให้ได้เริ่มเห็นยังว่าทำไมเวลาที่เราเจอเขาเรียกว่าอ่านเปิดตำราขีดไฮไลท์ขีดไฮไลท์แล้วมาทำข้อสอบทำไมมันถึงทำไม่ได้ เพราะมันไม่มีเทคนิคลัดมันไม่มีตัวช่วยในการจำโอ้โหกว่าจะผ่าฝ.1ไปฝ.3ไปฝ.4ไปการเงินไปพัสดุหัวโตพอดีมานั่งจำอย่างเดียวไม่เอาโอเคไหมครับ ต่อมาข้อที่3งานในหน้าที่กำลังพลนะครับในข้อใดมีหน้าที่ในการดำเนินการ เกี่ยวกับเงินเพิ่มพิเศษอันนี้เป็นการจี้ละงานจี้เพิ่มเติมละเกี่ยวกับงานกำลังพลเกี่ยวกับงานของฝ.1โดยตรงอ่ะทวนกันอีกรอบมีอะไรบ้างน้องมีงานธุรการอันที่2คืองานทะเบียนพลอันที่3คืองานประวัติอันที่4คืองานคดีวินัย และอันที่5ครับน้องคืองานสวัสดิการคราวนี้เนี่ยในงานในหน้าที่พวกกำลังพลต่างๆเนี่ยพวกการดำเนินการเกี่ยวพวกเงินเพิ่มพิเศษเนอะเอาจริงๆแล้วมันจะมีปีกย่อยอีกพวกขาดลามาสายนะครับมีการขึ้นทะเบียนเบื้องต้นงานกลุ่มนี้เนี่ยเราจะอยู่ในส่วนของทะเบียนพลข้อนี้เลยตอบงานทะเบียนพลครับน้องตอบข้อ3แล้วไปต่อข้อที่4ครับ เขาบอกว่างานธุรการประจำนะครับแล้วก็ประเภทงานประวัตินะมีหน้าที่ในการดำเนินการต่างๆให้กับข้าราชการตำรวจยกเว้นข้อใดดูดีๆนะโจทย์ตรงนี้ชอบถามข้อยกเว้นนะครับดังนั้นเวลาที่เราเจอเนี่ยพี่บัตแนะนำให้ง่ายๆโดยเฉพาะพวกข้อสอบกฎหมายนะครับไอ้พวกข้อสอบเชิงบรรยายข้อสอบเชิงความจำไอ้ข้อสอบที่มีรายละเอียดเยอะๆประมาณแบบเนี้ยจำไว้ไอ้พวกยกเว้นอะไรเงี้ยเวลาเราเจอในข้อสอบเนี่ยวงมันหน่อยเอาให้มันสบายใจเพราะอะไรน้องรู้ไหมบางคนแบบแยกไม่ออกข้อใดถูกข้อใดผิดข้อใดยกเว้นโอ้โหตบกันมั่วไม่เอาเดี๋ยวมันเสียของนะครับดังนั้นเนี่ยในงานของธุรการประจำประเภทงานประวัติเนี่ยชื่อมันตรงตัวเนอะประวัติก็คือเก็บประวัติแต่อันนึงที่น้องส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ครับนอกจากจะมีการเก็บประวัติเบื้องต้นแล้วนะครับ จะมีอีกงานหนึ่งก็คือการขอเครื่องราช การขอเครื่องราชเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในงานประวัติครับน้องไม่ใช่งานทะเบียนพลดังนั้นข้อที่1เขาบอกว่าขอเครื่องราชถูกไม่ถูกถูก ข้อที่2จัดทำเนียบกำลังพลถูกไม่ถูกผิดครับน้องไม่ได้เกี่ยวกับงานประวัติเลยอ่ะลองดูข้อ3ครับนี่สมุดประวัติถูกรวบรวมประวัติการศึกษาถูกดังนั้นข้อที่ผิดเลยตอบข้อ2นี่เห็นไหมโจทย์ถามยกเว้นนะบางคนดีใจโอ้ความรู้แน่นเรียนกับพี่บัสมาพี่บัสบอกว่าโอ้พี่บัสบอกว่าไอขอเครื่องราชเนี่ยมันออกข้อสอบบ่อยนะเจอข้อแรกตึ้มตอบเลยนึกว่าถามว่าใช่ความจริงโจทย์ถามยกเว้นครับ ต่อไปข้อที่5ครับน้องเขาบอกว่าการนำข้อมูลที่ฝ่ายกำลังพลนะครับมีอยู่เนี่ยเอามาวิเคราะห์กับภารกิจสถานการณ์และฝ่ายในการอื่นๆแล้วนำข้อมูลที่ได้นำเสนอเนี่ยเสนอต่อผู้บังคับบัญชาถือว่าเป็นงานอะไรตรงนี้เนี่ยโจทย์คืออะไรครับน้อง keyword คือเอามาวิเคราะห์สิ่งหนึ่งที่น้องจะต้องรู้คืออย่างนี้ไอ้ช็อตตอนวิเคราะห์เนี่ย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับฝ.1ก็จริง ดูดีๆนะเรื่องนี้เกี่ยวกับฝ.1ก็จริงแต่งานที่ฝ่ายอำนวยการทุกอย่างจะต้องทำมันมีอะไรครับน้องภารกิจ5อย่าง พี่บัสเลยบอกว่าใครที่แม่นตั้งแต่เรื่องภารกิจใครที่เรียนด้วยความเข้าใจไม่ใช่ท่องจำเนี่ยเวลามันไล่มาเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นโดมิโนเลยมันจะเป็น step เลยดังนั้น5อย่างของฝ่ายอำนวยการที่ต้องทำคือให้ วิ เสนอทำ กับข้าว ในที่นี้ครับน้องเป็นการพูดเกี่ยววิเคราะห์ ดังนั้นเนี่ยมันคือภารกิจข้อที่ 2 แต่วิเคราะห์เนี่ยชื่อเต็มๆของมันหรือชื่อเพราะๆของมันเนี่ยเราเรียกว่าการประมาณการ ดังนั้นข้อนี้เป็นการถามนิยามแบบง่ายๆครับน้อง ตอบข้อ 4 ครับ นี่จบเรียบร้อย ต่อมาข้อที่ 6 ครับน้องนี่ข้อที่ 6 โจทย์ยังถามลักษณะแบบเดิม คราวนี้น้องพอสังเกตไหมว่าข้อสอบฝ.1เนี่ยเวลาที่มันวนไปวนมาเนอะใครที่มีโอกาสได้ฝึกทำข้อสอบเนี่ยเราจะเริ่มเห็นภาพเลยว่าเอาจริงๆมันก็ถามอยู่ไม่กี่อย่าง ถามประเภทเจาะประเภท ถามตัวย่อย ถามตัวย่อยปุ๊บเล่นนิยาม คราวนี้มันก็วนไปวนมาพี่บัสเลยบอกว่าเน้นย้ำอีกรอบ ใครที่เรียนด้วยความจำเปลี่ยนใหม่ให้กลายเป็นเรียนด้วยความเข้าใจ โอเคไหมครับ มาโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าสำหรับการแบ่งงานนะครับในหน้าที่ของงานกำลังพลเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นทั้งหมดอยู่กี่ประเภทพี่บัสบอกน้องไปแล้วเราเคยวาดรูปมันขั้นแรกงานของฝ.1เนี่ยจะตีออกมาเป็น2แง่ง แง่งที่ 1 เราเรียกว่างานธุรการประจำแง่งที่ 2 เราจะเรียกว่างานกำลังพลในการปฏิบัติการพูดง่ายๆคือทำตอนเมื่อมีภารกิจ ข้อนี้เลยตอบข้อ 1ครับ ต่อมาข้อที่ 7 ครับ งานในหน้าที่กำลังพลในข้อใดถือว่าเป็นงานในหน้าที่ร่วม ตรงนี้ดอกจันนิดนึง ความจริงแล้วตรงนี้ถ้าเผื่อเราอ่านตำราเองเนี่ยอาจจะงงว่าอะไรคืองานในหน้าที่ร่วม แต่ถ้าเผื่อเรียนด้วยความเข้าใจพี่บัสบอกให้ ความหมายของงานในหน้าที่ร่วม ความหมายเดียวกับพันธกิจ 5 ข้อครับมันคือตัวเดียวกับพันธกิจ 5 ข้อ เหมือนโจทย์ข้อนี้ถามว่าอะไรคือพันธกิจ 5 ข้อ น้องเจอปุ๊บน้องตอบได้ปั๊บเลย คือตอบการให้ข้อมูลเพราะสูตรเราคือให้ วิ เสนอ ทำอะไรครับน้องทำกับข้าวนี่ไงโอเคไหมครับ ง่ายๆตรงประเด็น ต่อไปข้อที่ 8 ครับ เขาบอกว่ากรณีที่ฝ่ายกำลังพลรายงานสถานการณ์ของกำลังพลที่เป็นอยู่นะครับ ต่อผู้บังคับบัญชา ถือว่าเป็นงานในข้อใดข้อนี้เล่นเกี่ยวนิยามครับ โจทย์ก็พูดและ keyword สักขนาดนี้คืออะไรครับน้อง การรายงานสถานการณ์ นิยามตรงนี้การรายงานคืออะไรครับน้องคือการให้ข้อมูล ดังนั้นข้อนี้เลยตอบข้อ 4 ครับ ไปต่อครับน้องข้อที่ 9 ข้อใดไม่ใช่งานในหน้าที่ของกำลังพลคำว่ากำลังพลก็คือฝ.1นะครับ ที่ถือว่าเป็นงานในหน้าที่เฉพาะคราวนี้ดอกจันนิดนึง พี่บัสขอตีภาพรวมอีกรอบนึงเผื่อว่าน้องไม่เคยเห็นภาพนะครับแผ่นชาร์ตนี้เป็นแผ่นชาร์ตที่จะทำให้น้องเนี่ยได้เห็นงานภาพรวมของฝ.1อีกรอบนึง เริ่มแรกเป็นอย่างนี้ งานฝ.1เนี่ยมันจะตีออกมา2ขาขาแรกเนี่ยเราเรียกว่างานธุรการประจำต่อมาขาที่2ครับน้องคืองานกำลังพลในการปฏิบัติการ พี่บัสขอเขียนแบบสั้นๆแล้วกันเรียกว่าปฏิบัติการ คราวนี้ขยายความให้รูปแบบงานอันนี้คืออะไรนะน้องรูปแบบงานนี้คืองานที่แบบเขาเรียกว่าอยู่ในที่ตั้งอยู่แล้วต่อให้ไม่ได้มีภารกิจอะไรฉุกเฉินไม่ได้มีอะไรเร่งด่วนต้องทำอันนี้เป็น loop routine ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่าเคสมีภารกิจนี่เคสมีภารกิจเราจะทำตรงนี้คือเบอร์2โอเคไหมครับคือเรื่องขาของปฏิบัติการขาของปฏิบัติการจะแบ่งได้มาอีก2ขา เขาเรียกว่างานในหน้าที่เฉพาะ กับงานในหน้าที่ร่วม งานในหน้าที่ร่วมเนี่ยเรียกกันแบบภาษาแบบง่ายๆเนอะเราเรียกว่าพันธกิจ5ข้อ โอเคไหมครับส่วนงานในหน้าที่เฉพาะถ้าใครเคยเรียนกับพี่บัสมาเนี่ยพี่บัสจะบอกน้องเสมอว่างานในหน้าที่เฉพาะตรงนี้คิดอะไรไม่ออกมันจะมีอยู่6ข้อ6ข้อนี้มันจะเรียงลำดับคล้ายๆกับเราก่อตั้งบริษัทตั้งแต่มีกำลังพลจัดการกำลังพลต่างๆก็เปรียบเสมือนงานธุรกรรมนะครับมีพาไปกินอะไรครับน้องพาไปกินหมูกระทะมันคืออะไรรักษาขวัญมีการพูดคุยเกี่ยวพวกกฎระเบียบต่างๆมีการจัดการในกองบัญชาการนะครับเพื่อดูงานเกี่ยวกับของผู้บังคับบัญชาหรือเป็นงานเบ็ดเตล็ดต่างๆ6ข้อโจทย์ข้อนี้ถามว่าข้อใดไม่ใช่งานในหน้าที่ของกลุ่มเฉพาะครับน้องเริ่มตั้งแต่เบอร์1ครับการรักษายอดกำลังพลอันนี้ใช่ ข้อที่2ครับจัดการในกองบัญชาการอันนี้ใช่งานในคดีวินัยตรงนี้ไม่ใช่ครับหากใครจำได้มันอยู่ในตระกูลของธุรการประจำที่เราเรียกว่า3อะ2ดอ งานคดีวินัยจึงเป็นอะไรครับน้องเป็นธุรการประจำ ข้อนี้เลยตอบข้อ3ครับโจทย์ถามไม่ใช่นะครับไปต่อข้อที่10ครับ ข้อถามว่าข้อใดต่อไปนี้หมายถึงการจัดหาการบรรจุการเลื่อนยศการปลดเกษียณการไล่ออกการหมุนเวียนกำลังพลข้อก้อนนี้นะครับคือการเล่นนิยาม การเล่นนิยาม พูดง่ายๆคือเขาบอกว่าไอรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆเนี่ยมันอยู่ภายใต้ของงานที่ชื่อว่าอะไรตัวเต็มอันนี้ชัดเจนครับมันไม่ใช่รักษายอดกำลังพลเนอะเพราะว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับน้องถ้ารักษายอดเนี่ยมันจะมีแค่คงสภาพไว้แต่มันจะไม่มีเลื่อนยศโอเคไหมครับต่อมาการกำกับดูแลการกำกับดูแลถือว่าอยู่ในภารกิจ5ข้อนะครับเพื่อเป็นการอัปเดตเฉยๆให้กับผู้บังคับบัญชาว่าตอนนี้การปฏิบัติงานเป็นลักษณะแบบไหนไม่ใช่ตัดทิ้งครับการพัฒนาและรักษาขวัญเพื่อให้ทุกคนเนี่ยนะครับมีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจอันนี้ไม่ใช่ครับแต่การจัดการกำลังพลนะครับมันมีการเจาะเรื่องเกี่ยวพวกกึ่งงานธุรการด้วยแล้วก็เป็นพวกงานระเบียบต่างๆโครงสร้างของกำลังพลเบื้องต้นดังนั้นเรื่องการจัดหาบรรจุเลื่อนยศปลดเกษียณไล่ออกหมุนเวียนกำลังพลจึงตอบข้อ4ครับจัดการกำลังพลนี่ ตอบแบบนี้ได้เลยนะตรงไปตรงมาโอเคไหมครับ ไปต่อคำน้องข้อที่11ครับ เขาบอกว่าในการทดแทนกำลังพลทดแทนกำลังพลเพื่อรักษายอดกำลังพลเนี่ยเป็นการร่วมมือของฝ่ายในการข้อไหนบ้างต้องบอกน้องแบบนี้ก่อน โดยปกติแล้วนะครับการรักษายอดกำลังพลเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่3ข้อ เริ่มจากข้อที่1ก่อนคือการที่เรารู้ยอดกำลังพลอันที่2ครับน้องคือประมาณการการสูญเสียว่าเฮ้ยกำลังพลที่เรามีอยู่สมมติถ้าเรามีอยู่100คนเนี่ยเฮ้ยถ้าเปิดทำภารกิจอย่างนี้อาจจะมีคนเจ็บอาจจะมีคนป่วยอาจจะต้องมีการสูญเสีย10คนแบบนี้เป็นต้น และเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงครับน้องเกิดการสูญเสียจริงจะเป็น ทดแทนกำลังพลครับ โดยข้อ1เนี่ยงานที่เป็นแม่งานจริงๆคือฝ.1 การประมาณการเนี่ยก็เป็นงานฝ.1 แต่ตอนจบทดแทนกำลังพลอันนี้ทุกคนต้องช่วยเหลือกันพูดง่ายๆคือตั้งแต่ฝ.1 จนถึงฝ.5 ครบทุกตำแหน่งต้องช่วยเหลือครับดังนั้นการทดแทนกำลังพลตรงนี้ฝ่ายแผนฝ่ายยุทธการคือฝ.3 ฝ่ายประชาสัมพันธ์อันนี้ไม่มีครับฝ่ายส่งกำลังบำรุงอันนี้คือฝ.4 ดังนั้นข้อที่ถูกต้องเลยตอบข้อ4ครับข้อ1และข้อ3ถูกนี่แค่นี้เองนะครับง่ายๆตรงไปตรงมาเรียนด้วยความเข้าใจนะครับเจอโจทย์ปุ๊บขยี้เก็บแต้มเอาไว้ให้ได้ ข้อที่12ครับเขาบอกว่าการดำเนินการทางด้านบำเหน็จ รางวัลตามสิทธิต่างๆให้ครอบครัวของกำลังพลตรงนี้เน้นย้ำนิดนึงนะดูเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของกำลังพลและหากเกิดการสูญเสียจัดว่าเป็นงานประเภทใดครับน้องไอ้เรื่องเกี่ยวพวกรางวัลต่างๆสิทธิสวัสดิการเนี่ยอันนี้มันจะอยู่ในกลุ่มของการพัฒนาและรักษาขวัญตรงนี้ออกข้อสอบตลอดนะ เวลาที่มีคนถามว่าพี่บัสอะไรคือขวัญขวัญที่อยู่บนหัวหรือเปล่าไม่ใช่ ขวัญในที่นี้ย่อมาจากคำว่าขวัญและกำลังใจ ขวัญและกำลังใจดังนั้นนะครับอะไรที่มันเป็นการแบบส่งเสริมเป็นสวัสดิการต่างๆทำให้แบบทุกอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมปฏิบัติภารกิจอันนี้ถือว่าอยู่ในกลุ่มของการพัฒนาและรักษาขวัญตอบข้อ2ครับ ต่อมาข้อที่13งานธุรการประจำนะครับเป็นหน้าที่ของใครนี่งานธุรการประจำเป็นหน้าที่ของใครที่ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบตามข้อบังคับและคำสั่งของทางราชการตรงนี้ตรงไปตรงมาเนอะนะครับความจริงแล้วงานในนี้จะเป็นหน้าที่ของฝ.1แต่เนื่องจากว่าฝ.1เนี่ยมีหน้าที่ในการสนับสนุนผู้บังคับบัญชาดังนั้นเอาเข้าจริงๆแล้วไองานธุรการประจำจริงๆเนี่ยมันเกิดจากผู้บังคับบัญชาเนี่ยยิงตรงมอบหมายให้กับฝ.1ตั้งแต่แรกดังนั้นคนที่จะต้องทำให้เกิดจริงๆคนที่จะต้องรับผิดชอบว่าเฮ้ยผลักดันให้เรื่องนี้งานธุรการประจำอ่ะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ฝ.1เพราะฝ.1ได้เป็นผู้รับมอบหมายถูกต้องไหมคนที่จะรับผิดชอบคนที่จะขับเคลื่อนทุกอย่างคือผู้บังคับบัญชาในที่นี้คือหัวหน้าหน่วยงานครับตอบข้อ3นี่เขาเรียกว่าเรียนด้วยความเข้าใจเรียนด้วยความเข้าใจไปต่อครับข้อที่14เขาบอกว่างานในหน้าที่ของฝ่ายกำลังพลนะครับฝ.1เหมือนเดิมนะฝ.1เหมือนเดิม ในส่วนที่การให้ข้อเสนอแนะต่อผู้บังคับบัญชามีสาระในการเสนอแนะดังต่อไปนี้ยกเว้นข้อใดโจทย์ถามหายกเว้นนะน้อง ดอกจันดีๆ ข้อที่1เขาบอกว่าในการสนับสนุนด้านกำลังพลนะครับมีปัญหาข้อจำกัดและให้ข้อแนะนำต่อผู้บังคับบัญชาและต่อผู้บังคับหน่วยในการปฏิบัติอย่างไรบ้างก็ถูกต้องก็เป็นการให้เสนอแนะข้อมูลต่างๆข้อที่2ครับการสนับสนุนด้านกำลังพลต่อแนวทางว่าสามารถทำได้หรือไม่ก็เป็นการให้เสนอแนะเป็นการให้ข้อมูลอันนี้ก็ถูกต้อง ข้อที่3ครับสามารถสนับสนุนแนวทางใดก็ได้ให้ดีที่สุดก็ถูกต้องเวลาที่เราเสนอแนวทางเนี่ยเราก็จะบอกว่าช้อยนี้ดีช้อยนี้ไม่ดีถูกต้องไหมครับและอันที่4คือการสนับสนุนด้านงบประมาณต่อการปฏิบัติงานของกำลังพลอันนี้ไม่ใช่ครับน้องคือเรื่องเกี่ยวกับฝ.1จริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้มาคุยกันเรื่องเกี่ยวตัวงบประมาณไอ้คนที่คุยเกี่ยวเรื่องงบประมาณในการปฏิบัติงานมากที่สุดที่ดูภาพรวมคือฝ.3เวลาที่ดูเกี่ยวพวกงบนะครับดังนั้นในที่นี้จะไม่ใช่งานของฝ.1จำไว้นะงานที่นี้จะไม่ใช่งานของฝ.1ส่วนใหญ่ฝ.1จะมีหน้าที่ในการให้ข้อมูลซะมากกว่าแต่หากเป็นการพูดถึงงบประมาณปุ๊บรีบปัดไปฝ.3ทันทีโอเคไหมครับ ถัดมาข้อที่15ในการจัดทำแผนคำสั่งและแจกจ่ายฝ่ายกำลังพลของหน่วยแต่ละระดับเนี่ยจะจัดทำแผนและคำสั่งส่งยังไปหน่วยรองในรูปแบบใดข้อนี้เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นการเล่นประเด็นเกี่ยวกับงานฝ.1อย่างเดียวข้อนี้เนี่ยจะมีการโยงไปคล้ายๆกับงานฝ.3ด้วยเพราะคนที่จะจัดทำแผน คำสั่งต่างๆเนี่ยคนที่เป็นแม่งานจริงๆนะตอนจบอันสุดท้ายคือฝ.3ฝ.1เนี่ยนะครับทางด้านของฝ่ายกำลังพลเนี่ยเป็นเพียงแค่ให้อัปเดตข้อมูลเฉยๆดังนั้นเนี่ยนะครับฝ.3เนี่ยเวลาที่เราให้ไปเนี่ยนะครับหรือเราให้คำสั่งเนี่ยเราจะอยู่ภายใต้ของสิ่งที่เราเรียกว่าคำสั่งยุทธการ ดังนั้นรูปแบบต่างๆนะครับมันจะอยู่ภายใต้ที่เราเรียกว่าผนวกชนิดจ่ายไปพร้อมกับคำสั่งยุทธการข้อนี้ยากนิดนึงตอบข้อ 2ครับ ถัดไปข้อที่16ครับเขาบอกว่าการควบคุมการจัดหน่วย การดำเนินงานธุรการของผู้บังคับบัญชาเพื่อให้มั่นใจว่าการปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพสูงสุดถือว่าเป็นงานประเภทใดการควบคุมต่างๆน้องดูนะครับนี่และมีเรื่องเกี่ยวกับงานธุรการของผู้บังคับบัญชาจำตอนที่พี่บัสเขียนแง่งออกมาได้ป่ะมันจะมีแง่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่างานเฉพาะของฝ.1ถูกป่ะ กับอีกอันหนึ่งคืองานในหน้าที่ร่วม งานเฉพาะเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่6ข้อข้อรองสุดท้ายข้อที่5พี่บัสเคยบอกน้องว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการจัดการ ในบช.หรือในกองบัญชาการไอ้ก้อนนี้เนี่ยนิยามเต็มๆของมันคือเคลียร์เรื่องเกี่ยวพวกแผนผังต่างๆของผู้บังคับบัญชาดังนั้นไอ้พวกงานธุรการพวกเคลียร์แผนผังต่างๆเราจะถือว่าอยู่ในกลุ่มของการจัดการในบช.ซึ่งข้อนี้เป็นไงครับน้องพูดชัดเจนนะตรง keyword ถามนิยาม ข้อนี้เลยตอบข้อ 3ครับ ถัดมาข้อที่17เขาบอกว่าการสรุปยอดกำลังพลโดยการรายงานยอดกำลังพลตามระยะเวลาเนี่ย ถือว่าเป็นงานเนี่ยที่ตรงกับข้อใดอันนี้เป็นการถามงานย่อยนะ งานย่อยเนี่ยนะครับมันจะตรงกับภารกิจหลักอันนึงคือการรักษายอดกำลังพลข้อนี้เลยตอบข้อ 2ครับ งานในส่วนของการรักษายอดกำลังพลพี่บัสเคยพูดไปแล้วเนอะจะมีทั้งหมดอยู่3ประเด็น1คือ เราต้องรู้ยอดก็คือรู้ยอดกำลังพล2คือ การประมาณการสูญเสีย 3คือการทดแทนนะครับหากเกิดการสูญเสียจริงๆดังนั้นข้อนี้เนี่ยตอบข้อ2ต่อไปข้อที่19ข้อนี้เนี่ยดอกจันนิดนึง ข้อนี้เนี่ยไม่ได้ออกตัวข้อสอบจริงนะแต่ออกตรงตัวข้อสอบ e-learning คือเขาเรียกว่าข้อสอบการวัดภายในคือตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราเจอเนี่ยเนื่องจากว่าฝ.1เนี่ยจะมีการดูเรื่องเกี่ยวกับขวัญและกำลังใจคราวนี้ขวัญและกำลังใจเนี่ยมันจะมีข้อหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวคุณธรรมครับ คุณธรรมเนี่ยมันจะมีหลายอย่างเนอะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบความหมายของราชการ10ประการหรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรม4ประการตามพระบรมราโชวาท ซึ่งตรงนี้น้องควรจะต้องรู้ว่า4ประการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างดังนั้นเดี๋ยวพี่บัสไล่แบบไวๆฉบับแบบเขาเรียกว่าฉบับย่อให้เริ่มจากตัวที่1ครับเขาเรียกว่าการรักษาความสัตย์2คือ รู้จักข่มใจตัวเอง3คืออดทนอดกลั้น4คือละวางความชั่วดังนั้นข้อไหนไม่มีครับน้องละวางความชั่วมีไหมมีรักษาความสัตย์มีรู้จักข่มใจตัวเองมีข้อที่ไม่ใช่คือคำนึงถึงความถูกต้องเรารู้แหละว่าตรงนี้เป็นคุณธรรมที่ดีเนาะแต่เพียงแค่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวแม่ในการบัญญัติคุณธรรม4ประการเฉยๆนี่แหละเวลาจุดข้อสอบอะบางอย่างพี่บัสเลยบอกว่าบางคนจะชอบพูดว่าไป common sense อะเดี๋ยวไป sense ในห้องสอบบางทีมัน sense ไม่ได้พอทุกข้อมันก็ดูเป็นคุณธรรมแต่ไอคุณธรรม4ประการที่เราเจาะจริงๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างอันนี้สำคัญที่สุดโอเคไหมครับต่อมาข้อสุดท้ายนี่ สำหรับการดำเนินการขอเครื่องราชโอ้โหอันนี้เราคุยกันตั้งแต่แรกเลยตอนนู้นเลยนะครับว่าการขอเครื่องราชจะเป็นถืออีกงานหนึ่งในส่วนของงานประวัติเพราะอยู่ในกลุ่มของอะไรครับน้องเราเรียกว่างานธุรการประจำ ดังนั้นข้อนี้เลยตอบข้อ3ครับจบ happy ending เรียบร้อยนะครับดังนั้นฝากน้องไว้ด้วยยากไหมเนี่ยไม่ได้ยากเลย20ข้อเอาจริงๆลูกศิษย์พี่บัสเนี่ยก็ต้อง19ถึงเต็มนะมีอยู่แค่2เลขนี้เท่านั้นเพราะถือว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อสอบประมาณง่ายๆถึงปานกลางไม่ได้ยากมากดังนั้นคะแนนใครที่ยังเก็บไม่ได้เนี่ยนะครับพี่บัสแนะนำรีบทบทวนซะรีบเรียนรีบติวซะนะครับเพราะว่ากลุ่มของงานทักษะอำนวยการเนี่ยเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าตัวแม่อยู่แล้วจะสอบติดหรือไม่ติดพูดตรงๆก็อยู่ในก้อนนี้ถูกไหมเพราะว่าคะแนนมันเยอะอัตราส่วนมันเยอะนะครับเพราะฝ.1เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในตัวลูกที่เรียกว่าออกข้อสอบอัตราส่วนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวดังนั้นพี่บัสขอฝากน้องนะครับในส่วนของฝ.1ด้วยโอเคไหมครับสู้ๆนะพี่บัสเป็นกำลังใจให้ใครอยากฝึกทบทวนนะครับอย่าลืมไปดาวน์โหลดข้อสอบให้เรียบร้อยแล้วก็ลองฝึก rerun นะครับฝึกทำกันอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเผื่อใครสนใจติวฉบับคอร์สเต็มหวังผลไล่ปูพื้นฐานตั้งแต่0จนถึง100ก็สามารถทักไปที่ @gurupolice ก็ได้นะครับจะมีทีมงานให้รายละเอียดเบื้องต้นนะครับว่าน้องเนี่ยเหมาะกับหลักสูตรไหมรวมถึงมีรีวิวรุ่นพี่ของพวกเรานั่นแหละนะครับที่สอบติดกันตั้งแต่รอบแรกคว้าดาวกันมาตั้งแต่รอบแรกยังไงเนี่ยนะครับอย่าลืมฝึกลองทำเพื่ออนาคตของตัวเองและสอบติดให้ได้ในรอบเดียวครับน้องสำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับในการตะลุยข้อสอบของฝ.1พี่บัสขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ลาไปก่อนนะ สู้ๆพี่บัสเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับวันนี้พี่บัสลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถ้าน้องเป็นหนึ่งคนที่อยากจะสอบติดตำรวจในรอบเดียวทั้งนายสิบตำรวจและนายร้อยตำรวจครบทุกสายงานวันนี้พี่บัสมีข่าวดีมาบอกครับตอนนี้พี่บัสได้เปิดคอร์สติวหวังผลครบทุกสายงานครับน้องเพื่อให้คนที่มีความตั้งใจอยากจะเอาความสำเร็จไปฝากคุณพ่อคุณแม่ภายในปีนี้โดยความพิเศษของหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรเดียวที่ทำให้น้องสอบติดยกห้องมากกว่า 82% ด้วยความคุ้มทั้งหมดอยู่ 3 อย่างครับน้องเริ่มจากความคุ้มที่ 1 น้องจะได้รับตำราเรียนที่ไม่มีในท้องตลาดโดยตำราเรียนเนี่ยน้องจะได้เห็นเลยว่าชีตสรุปเป็นยังไงหัวข้อสำคัญอะไรและที่สำคัญเทคนิคอะไรที่จะทำให้น้องเนี่ยทำข้อสอบทันเวลาอย่างที่2ครับน้องทุกบททุกวิชาจะผ่านการติวโดยพี่บัสเจ้าของเพจกูรูอะคาเดมี่ครับน้องที่ทำให้น้องเนี่ยสอบติดตำรวจมามากกว่า10 ปีรวมจำนวนคนมากกว่า 20,000 คนและเป็นเพียงสถาบันติวเดียวครับน้องที่ได้รับเชิญเป็นอาจารย์พิเศษที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจซึ่งเป็นเครื่องการันตีว่าถ้าน้องเรียนหลักสูตรนี้และน้องทุ่มเทจริงๆน้องสอบติดแน่นอนและข้อที่3ครับหลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรการเรียนออนไลน์ดังนั้นน้องไม่ต้องไปเสียค่าเดินทางน้องไม่ต้องไปเสียเวลาอย่างอื่นน้องสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาสะดวกมากๆและที่สำคัญน้องหลายคนจะชอบกังวลว่ากลัวเรียนไม่เข้าใจกลัวเรียนและติดปัญหาต่างๆน้องจะได้ไลน์ส่วนตัวของพี่บัสและเบอร์โทรในกรณีที่น้องสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมน้องสามารถทักหาพี่บัสได้โดยตรงครับไม่ต้องอายเพื่อนเลยโอเคไหมดังนั้นด้วย3คุ้มตรงนี้จะเป็นเครื่องการันตีครับน้องถ้าน้องคนไหนได้เรียนหลักสูตรนี้และน้องมีความตั้งใจจริงปีนี้จึงเป็นปีโอกาสทองที่ทำให้น้องสอบติดในรอบเดียวดังนั้นถ้าน้องคนไหนสนใจหลักสูตรนี้อยากจะทุ่มเทกับความฝันหลักสูตรนี้น้องสามารถทักไปที่ Line @gurupolice จะมีพี่บัสและทีมงานของพี่ให้คำปรึกษาก่อนที่น้องจะติวซึ่งตกชั่วโมงต่อการเรียนเนี่ยไม่ถึง50 บาทดังนั้นไม่มีข้ออ้างแล้วขึ้นอยู่ความตั้งใจของน้องแล้วเดี๋ยวเจอกันในคอร์สครับ